แค่มองเมฆเยอะไอ้อย่างนี้มันมองเห็นมัน
สวัสดียามเช้าครับ เขาปลาน้อย ประมาณนี้เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลย เดี๋ยวไปลุ้นกัน เป็นยังไง เดินทางแล้วครับ เออเออบายบายเขาปลาน้อย เต้นหน่อยนะครับ พอดีทหารพม่ามายืนตรงนี้อ่าซ้ายมือนี่คือซ้ายถนนเนี่ยฝั่งพม่านะครับ ขวามือนี่คือฝั่งเราเขาก็ยืนเฉพาะฝั่งเขานะ แต่พอดีเขาก็เป็นกัลยาณมิตรกับตชดบ้านเรานะครับเขาตชดไม่ให้หิ้วอาวุธปืนข้ามฝั่งมาเขาก็จะมาเฉพาะตัวมาพูดคุยกันตามภาษา นะครับ ก็แบ่งข้าวแบ่งอ่าเครื่องดื่มนิดหน่อยนะครับ ใจหน่อยนะ กิ่งวงกิ่งไม้ลุกลาน เอาเรื่องครับ เดี๋ยวเพิ่งมาลื่นลื่นปีนไม่อยู่ มันลื่นครับ เอาเรื่องอยู่ ไหล <laughs> เอาอีเตอร์ไว้นี่ เอาอีเตอร์ไว้นี่
เปิดบอเปล่า
โอ้ คนละช่อง
คุยกับใครอ่ะ
เสียวเพราะมันลื่นชอบไหลลงไปหา นั่น <laughs> โดนเหรอ
ได้ยินเสียงดังโป๊กเนี่ย พี่หน่อยทำอะไร มันบังคับแล้ว
ใช่ บังคับลง เพราะถ้าไปขืนลงอ่ะ ตู่จะโดน ไอ้รถคอนเทนต์ <laughs> ระวังลื่นลงรถนะ อ่ะ พวงมาพวงมาลัยซ้ายไปไม่ต้องฝืนไม่ต้องฝืนตามนั้นเลย พวงมาลัยซ้ายพวงมาลัยซ้าย พวง พวงมาลัยหมุนไปทางซ้าย เออ
จากซ้ายไปขวาอีก
ต้องดูต้องดู พวงมาลัยหมุนไปทางซ้ายได้ตูดโดน โอ้ยนอ
ไม่รู้จักซ้ายไม่รู้จัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พวงมาลัยหมุนไปทางซ้าย เออ มามา
ไม่รู้จักซ้ายไม่รู้จัก
<laughs> อยู่หลังรถไม่มองไม่รู้
มาได้แล้ว
มาได้แล้วเออ <laughs> ยืนนางหมูลงยากหน่อยครับ จะลงล่องท่าเดียว ถ่ายออกมามันเหมือนไม่ไม่ลื่นไม่น่ากลัวเนาะ
มันองศามันไม่ไม่เห็น
ใช่องศามันเอียงลงมาเลย แกชิดมาตั้งแต่นู่นเลยหัววัน ได้ได้ได้ มามามาโอเคถูกต้อง มามามา ยาวเลยยาวเลย เริ่มแห้งแล้วสบาย ไปพี่ออส เดเดเด ลายนั้นเลยลายนั้นเลย มามามา โอเค คืนซ้ายซ้ายซ้ายเออ โอเค ตบขึ้นสองเลย เอ๊ะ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 ซ้ายซ้ายเอ้า พวงมาลัยซ้าย
ไม่รู้จักซ้ายไม่รู้จักขวา
พวงมาลัยหมุนซ้าย พวงมาลัยหมุนซ้ายเออมา โอ้ยนอ
เอาทุกช็อตเลยว่างั้น เอาคอนเทนต์ทุกช็อตเลย
ดีนะแห้งแล้วอ่ะ ไปเลยเกียร์สองลงไปเลย เอ้ย จะปีนจะปีนเขาอย่างเดียวเลย เฮียออสอย่าช้านะเอาจังหวะดีๆ เคเค ช้าอย่าช้าอย่าช้าปล่อยตบเกียร์สองมามาเลยตบเกียร์สองลงมาเลย อ่าโอเคไป ไปได้ตรงไปก่อนตรงไปก่อนตรงไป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 เลี้ยวขวาขวาขวาสุด อ่าได้แล้วครับมา ได้ละ ขวาสุดก่อนนะ เลยพี่หน่อยถูกละถูกละ เบาๆครับ ตรงก่อนนะตรงก่อนนะ โอ้ยรถหนักขึ้นขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นไม่ได้ถอยก่อนพี่โดนโดน ของพี่อ่ะโกะสามไม่มีดอกแล้ว ถอยถอยก็ถอยถอยถอย เกือบ เปียกเกือบไป อ่าได้ถอยไป เข้ามา ล้อหลังไม่หมุนเลยอ่ะดิฟดิฟดิฟช่วยหน่อยครับ ขับล้อหน้าโดนล็อก
นั่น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  เขาก็มองเลนแล้วเขาจะไปทางนู้น
แล้วแล้วแล้วต้นตะเคียนด้วยนะมีแป้งเปล่ามีแป้งเปล่า แม่สิบหกสิบหกอะไรนะสิบหกใบ <laughs> ถูกรางวัลถูกรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาทำบุญให้ <laughs> อย่าเบรกนะอย่าเบรกนะ
เหยียบเบรก
เอาแล้วบอกเนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮียออสถอยหน่อย
ถอยไปหน่อย
ถอยไปหน่อยให้รถลงร่องหน่อย
เบรกไว้นะเบรกมาไว้นะ
พอแล้วครับ พอแล้วครับเพราะว่า พอแล้วพอแล้วพี่หน่อยเบียเบรกปล่อยเกียร์ว่างเอ้ยปล่อยเกียร์ อ่ะเก็บตะขอให้หน่อยสายไปอีกสายไปอีกพี่หน่อยสายไปอีก โอเคไปอีกไปอีก ขึ้นขึ้นขวา มามามา อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละมา มามาอย่างนั้นแหละเบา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  สายไปหน่อยสายไปหน่อยอ่าโอเคตรงตรงนะตรงนะวิ่งตรง ตรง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 พอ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 อีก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 เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขึ้นตรงตรงป้าพอพอขวาโอเค ตรงไปก่อนตรงไปก่อนตรงไปก่อนตรงมาตรงมาตรงมาอ้าวขวาสุดเลย รอดแล้วครับมาเลย เดี๋ยวที่เหลือไม่ต้องกลัวเดี๋ยวมันดีดลงร่องเองครับ
ไปคนอื่นเสร็จแล้วเรามา
ไปเถอะ
จะตามไปส่งถึงล่างเลยเหรอลูก
เบาๆช้าๆมาครับเออนั่นแหละลายนั่นแหละอย่าเบรกไว้นะเบาๆมามามาขึ้นเลยขึ้นเลยเดี๋ยวตรงก่อน อ่าโอเคมาเลยขวาได้เลยครับ เดี๋ยวมันลงร่องเองอย่างแม่น ลายนั้นแหละลายนั่นแหละ พวงมาลัยไปซ้ายหน่อยโอเค ไปไปซ้ายคือซ้ายท่านนะไม่ใช่ซ้ายผมไปมามา โอเคมาขวา โอเคพวงมาลัยขวาหน่อยมาเลยครับ ตามนั้นแหละตามนั้นแหละมาเลยมาเลยมาเลยมามา
เบรกดีเบรกตายเลย
มามาโอเคขวา มาเลยมาเลยรอด
กระจกก็ไม่เปิดด้วยนะ
สิ ลงตามร่องนะลงตามร่อง ช้าเพราะลื่นด้วยช้าเพราะตัดต้นไม้ด้วยแบกขอนไม้ด้วยครับ ก็เอาเรื่องอยู่ มันมายังไงไม่รู้ไอ้ขอนเนี้ย ถ้าไม่มั่นใจจะให้ดูให้บอกนะ ยิง diff lock ยิง diff lock ลงมาใช้เวลาสามชั่วโมงครับ โอเค เท่านี้แล้วนะครับ เพราะว่า ออกด้านหน้าไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ โอเค
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ